เขาปังแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องทางโซเชียลของน้องไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะ คือฮอตมากๆฮอตจริงๆนะทุกคนค่ะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยให้การสนับสนุนค่ะ และกดติดตามอย่างล้นหลามจริงๆ อย่างใน ไอ จี ค่ะทุกคนค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นซุปตาชาวไทยฝ่ายชายนะคะ ที่มียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดค่ะทุกคนค่ะ นั่นคือ สิบแปดจุดเจ็ด ล้าน follower แม่ เยอะมาก
เยอะจริง
แบ่งมาให้ดาราเดลี่ทีมงานบอกว่าเยอะกว่าเรานิดเดียวเอง สิบเจ็ด เท่า <laughs> นะคะทุกคนค่ะอ่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ใน X ของน้องไบร์ทค่ะทุกคน ก็มียอดผู้ติดตามทะลุ <laughs> พี่โจชอบวันนี้รู้งานพี่โจคือแบบ ทะลุเท่าไหร่แม่ ทะลุ
นี่เลยเลขสวยมากแตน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 
ทะลุ นี่เลย แต่ มาเร็วเชียว ห้าล้านฟอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โห ปังมาก ปังจริงๆ เนี่ยเขาร่วมจอยในนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด แล้วณวันนี้ก็คือ โอ้โห สิบปี ห้าล้านอะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แน่นอนว่า แฮชแท็ก ค่ะ ห้า เอ็ม เอ็กซ์ Bright วี ซี นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับที่หนึ่งทันทีครับผม ส่วน keyword ค่ะ Bright ห้า เอ็ม on X ค่ะ ตามมาเป็นอันดับที่สอง โอ้โห เรียกว่าปังมากๆ สมกับเป็นซุปตาตัวท็อปของเมืองไทยจริงๆเลยนะคะทุกคนไม่ธรรมดาเลย แล้วตอนนี้คือเหมือนว่าน้องกำลังจะพักผ่อนหย่อนใจ เออ อยู่ที่อินโดนีเซีย นะคะ เห็นอยู่กับม้า ม้านะทุกคน ไม่ใช่หมาม้า <laughs> ม้าที่เป็นม้าจริงๆ เออ ม้าที่กรอบๆอะค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับน้องม้าที่เป็นหน้าม้า ตัดหน้าม้าไปอีก ม้าในม้าซ้อนกันไปหมดนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นน้องตื่นมาช่วงประมาณ เจ็ดโมงสองนาทีก็มีวงมีวิวอะไรใดๆ เออ นะคะ ก็ไปท่องเที่ยวพักผ่อนให้สบายกายสบายใจนะจ๊ะ มีเห็นมีของเพื่อนด้วย เออ มีทะลงทะเลมีอะไรใดๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับณช่วงเวลาตรงนั้นนะคะ ส่วนแฟนๆที่รออยู่ตรงนี้ก็คือปักหมุดรอมากๆเลยค่ะ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ทุกคนค่ะ กับหนังของน้องไบรท์ เธอ for Cash นะคะ สินเชื่อรักแลกเงิน เออ วิชอบเสียงชกมากเลยขออีกทีได้ไหม มันคือยังไง เออ ยังไงเต้ย เอาไง <laughs> อ๋อ ไม่ได้ชก ไม่ได้ชก นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องราวของสินเชื่อ ปลดหนี้รูปแบบใหม่ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมีเครดิต มีแค่หัวใจก็พอ โอ้ no งั้นดิฉันผ่านค่ะ ว่าฉันมีแค่หัวใจ <laughs> แต่ไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากนั้น อันนี้ต่อย อันนี้อยากต่อยฉัน ถูกต้องไหม เออ นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เตรียมพบกับการทวงหนี้ฉบับ Advance ค่ะ ที่ไม่ต้องการเงิน แต่ต้องการความรักได้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ทุกคนค่ะ เออ รอติดตามกันได้เลย แล้วก็เชื่อว่าพอผลงานน้องออกไปอีกอะแม่ คนติดตามอะไรใดๆเนี่ยก็ต้องแบบมาอีกเยอะแยะมากมายแน่นอน เพราะว่ามีเขามีการปล่อย teaser ออกมาแล้ว เออ ตอนแรกๆก็จะดูแบบว่าเครียดๆเครียดๆขรึมๆ สักพักหนึ่งก็มีความตลกโปกฮา <laughs> ใช่ไหม มีความแบบอารมณ์ขันอะไรใดๆนะคะ ไปติดตามดูกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าดูฝุดๆครับผม
Okay.